โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะฮะ ก็อยู่ผมเช่นเคยครับ FIFA Barbor Channel นะฮะ แล้ววันนี้ก็อย่างที่บอกหน้าปกคลิปเลยฮะ ว่าจะมาเปิดแพ็คนี้ครับ เป็นแพ็กเกจ World Best นะ ซึ่งเนี่ยฮะ การ์ดที่มันให้มาเนี่ยมี สี่ ใบนะ และใน สี่ ใบนี้ครับ สามารถลุ้น World Best ได้ทั้ง สี่ ใบนะ แต่ใบแรกเนี่ยคือได้ชัวร์ๆแน่นอนนะครับ แต่คือจะได้ตัวดีหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะ ซึ่งไอ้การ์ดเนี่ยครับ เป็นไปได้ผมไม่อยากเปิดเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นการ discredit ตัวเองนะ <laughs> เพราะว่าแม่งเจ๊งง่ายเกินไปครับกล่องนี้นะ มันควรจะได้ World Best สักสองใบครับ คือไม่เปิดกูก็รู้ว่ากูอาจจะเจ๊งอะ <laughs> คือแบบ โอ้ ส่งมาก็ขัดศรัทธาไม่ได้ครับ ไหนๆก็เป็นกล่องใหม่นะ ก็อยากรีวิวให้ดูครับว่ามันจะขนาดไหนนะ แต่จากที่ไปดูchannel เพื่อนบ้านนี่เจ๊งกันชิบหายตายห่าหมดเลยครับ โอเค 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 มา ผมขอเปิดนี่ก่อนแล้วกันนะ โอ้ เสียวสัสๆครับ ไป เราต้องทำใจนิ่งๆเข้าไว้ World Best สองใบวันนี้ มา โอ้โห เย็ดซอส ใบแรกก็ สิบแปด เอ็ม ละ เอ้ย สิบสี่แหม ตาลายละ <laughs> โอ้ย เปิดนี่ก่อนดีกว่าว่ะ แม่งเอ้ย ลุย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  World Best World Best มา มา โอ้โห โจ โจวันเลนครับ ชิบหายแล้วครับ โอ้ ไอแพ็คที่นี่แม่งเจ๊งแน่นอนว่ะ โอ้ ตายครับ ไป โอ้เจ็ดล้านครับ
Surprise, motherfucker.
นี่ฮะ อย่างที่เห็นนะ คือสามใบที่ผ่านมาเมื่อกี้ถ้ามันไม่ได้ World Best เลยเนี่ย ผมว่ามันเจ๊งเรียบร้อยแล้วนะ เพราะใบเนี้ยคือถ้าเปิดไม่ได้ตัวราคาหกร้อยขึ้นไปเนี่ย มันก็เจ๊งนะ อย่างน้อยถ้ามันหกร้อยขึ้นเนี่ย มันก็ยังดีครับ แต่คือมันยากเกินไปเปล่าวะ ใช่ปะ มา ลุย
Get, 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 get low when the whistle go.
นี่ฮะ ได้ปีเก้อย่างเนี้ย ซึ่งถ้ามันจะคุ้มมันต้องได้ World Best สองใบไง สองใบถึงสามใบนะ ก็โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็ขอโทษน้องคนนี้ด้วยนะ เพราะว่าผมทำได้แค่นี้จริงๆครับ <laughs> การ์ดมันแย่เกินอ่ะ โอเค ใครได้ของดีแค่ไหนก็อย่าลืมมาบอกกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะฮะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ